ในเดือนตุลาคมนี้ กรุงเทพมหานครประกาศขึ้นค่าเก็บขยะใหม่ อาคารขนาดใหญ่จะโดนปรับอัตราค่าเก็บขยะเพิ่มขึ้น สี่ เท่าจากเดิม สองพัน บาทต่อลูกบาศก์เมตร เป็น แปดพัน บาทต่อลูกบาศก์เมตร ถังเขียวหนึ่งใบประมาณ สองร้อยห้าสิบ ลิตร สี่ ถังเขียวก็คือประมาณ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร อาคารขนาดใหญ่จะมีขยะมากกว่า หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวัน อาคารขนาดใหญ่ถ้าไม่ทำอะไรเลย เดือนตุลาคมนี้จะเสียค่าขยะเพิ่มขึ้น สี่ เท่าตัว วิธีที่จะลดค่าขยะหรือควบคุมค่าขยะได้ก็คือการลดปริมาณขยะที่ส่งให้กทม แนวทางที่หนึ่ง ลดการผลิตขยะภายในอาคาร ได้แก่ลดการใช้ Single Use พลาสติก โดยเฉพาะแก้วชากาแฟทั้งหลายที่ตอนนี้ใช้กันเยอะมาก รวมถึงกล่องบรรจุอาหารใช้ครั้งเดียวทิ้ง กลุ่มนี้คือขยะที่เกิดขึ้นมากในอาคาร เมื่อลดขยะได้แล้ว ขยะส่วนที่เหลือต้องพยายามแยกของที่สามารถเอาไป reuse recycle ได้ออกมา โดยการแยกตั้งแต่ต้นทาง ในอาคารส่วนใหญ่ปัจจุบันมีถังขยะแยกประเภทให้อยู่แล้ว ดังนั้นต้องขอความร่วมมือทุกคนในการแยกประเภทขยะ ไม่ทิ้งรวมขยะลงไปในขยะทั่วไป เมื่อเราได้แยกขยะบางส่วนออกไปแล้ว ก็จะเหลือขยะอีกกลุ่มหนึ่งที่ในอดีตไม่ค่อยได้แยกกัน ก็คือขยะประเภทอาหารหรือ food waste ซึ่งขยะ food waste นี้เป็นกลุ่มขยะขนาดใหญ่ และปะปนไปกับขยะทั่วไป ส่งไปกับรถขยะของกทม ถ้าหากทุกคนช่วยกันแยก food waste ได้ ก็จะลดปริมาณขยะที่ส่งไปยังกทม ได้อย่างมาก ดังนั้นในอาคารขนาดใหญ่จึงควรรณรงค์ให้ผู้ใช้อาคารช่วยกันแยก food waste โดยมีถังขยะประเภท food waste แยกออกมาต่างหาก ถ้าหากเราทำได้ครบทุกอย่างคือลดการผลิตขยะ แยกขยะรีไซเคิลออกมาได้ แยก food waste ออกมาได้ ขยะส่วนที่เหลือซึ่งเป็นขยะทั่วไปส่งให้รถกทม ก็จะมีปริมาณลดลงอย่างมาก อาคารต่างๆสามารถขอให้กทมเข้ามาประเมินปริมาณขยะใหม่ได้ เพื่อให้คำนวณค่าเก็บขยะตามปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจริง หลังจากที่เรารณรงค์เพื่อให้ปริมาณขยะออกจากอาคารน้อยลงแล้ว ความสำเร็จของเรื่องการจัดการขยะคือ เราต้องลดปริมาณขยะที่ส่งให้กทมให้ได้สำหรับขยะประเภทอาหารซึ่งเราแยกออกมาได้แล้ว เราสามารถกำจัดได้หลายวิธี อันที่หนึ่ง ติดต่อหน่วยงานหรือบริษัทที่จะมารับเศษอาหารเพื่อไปเลี้ยงสัตว์ได้ อันที่สอง ทำปุ๋ยหมักด้วยตัวเอง โดยการจัดหาเครื่องกำจัดเศษอาหารมาไว้ที่อาคาร แล้วเครื่องนี้ก็จะสามารถผลิตออกมาเป็นปุ๋ยได้ ข้อควรระวังคือ เครื่องกำจัดเศษอาหารมีหลายเกรด แนะนำให้ใช้เครื่องกำจัดเศษอาหารชนิดที่สามารถผลิตออกมาเป็นปุ๋ยได้เลย ถ้าหากใช้เครื่องกำจัดเศษอาหารชนิดที่ยังไม่สามารถผลิตปุ๋ยได้ เพียงแต่ทำให้เศษอาหารนั้นแห้งลงกลายเป็นวัสดุคล้ายๆดิน แต่ยังไม่กลายเป็นปุ๋ยได้ ของที่ออกมาจากเครื่องกำจัดเศษอาหารนั้น จะยังคงไม่สามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้ ต้องนำไปหมักต่ออีก และมีกลิ่นแรง รวมถึงต้องใช้สถานที่ในการหมักเพื่อให้กลายเป็นปุ๋ย ปัจจุบันหลายอาคารที่มีเครื่องกำจัดเศษอาหาร เริ่มมีปัญหาว่าของที่ออกมาจากเครื่องกำจัดเศษอาหาร ยังไม่สามารถเอาไปเป็นปุ๋ยได้ และก็ไม่มีสถานที่มากเพียงพอที่จะปรับของที่ออกมาจากเครื่องกำจัดเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ย ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทันที